สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนก็กลับพบกับรายการ Notebook ทุกวันกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผม AdminPong นะครับที่จะมาชวนพูดชวนคุยนะครับ แนะนำเกี่ยวกับโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ๆนะครับที่มีความน่าซื้อหรือว่ามีความน่าสนใจนะครับ ก็จะสลับสับเปลี่ยนไปมาในโน้ตบุ๊กแต่ละ category แต่ละประเภทนะครับ อาจจะเป็น พรีเมียม gaming บางเบา creator ราคาประหยัดนะครับ หรือว่าสาย Innovation และในวันนี้ก็จะเป็น Lenovo Yoga Slim 7i Carbon ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งโน้ตบุ๊กที่ได้ Intel EVO Platform จุดเด่นเลยก็คือหนักเบาไม่ถึง 1 กิโลกรัม ประมาณ 900 กว่ากรัมนะครับ สเปคเองนะครับเป็น Core i5 1340P แล้วก็ได้ตัวหน้าจอเนี่ยเป็น Sizing 13.3 นิ้ว Quad HD Plus Panel IPS Refresh Rate 90 Hz ที่บอกเลยว่าน่าจะตอบโจทย์ใครหลายๆคนที่ต้องการโน้ตบุ๊กบางเบา พกพาสะดวก ได้ความ High End ดูดี ในราคาที่ไม่แพงจนเกินไปนะครับ โดยอยู่ที่ 39,990 บาท ได้ประกันเนี่ยเป็น 3 ปีนะครับ On Site Service ซ่อมฟรีถึงบ้าน 1 ปีแรกมีประกันอุบัติเหตุอีกด้วย ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งโน้ตบุ๊กนะครับ สายบางเบาที่อยากจะมาแนะนำกัน ระหว่างนี้ก็ฝากเพื่อนนะครับ กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ชวนพูดชวนคุยกันได้เหมือนเดิมเลยนะครับ คุยสบายสบายสไตล์เพื่อนกันนะครับ ผมพามาดูหน้าสเปคก่อนดีกว่าที่ผมได้เรียบเรียงเอาไว้นะครับ ในส่วนของตัว CPU นะครับ จะได้เป็น Intel Core i5 1340P แน่นอนมันเป็น CPU ที่เป็นแบบ Hybrid Core มี P Core นะครับ มี E Core Core เล็ก Core ใหญ่ ช่วยกันทำงานอย่างชาญฉลาด มี AI ในตัวนะครับทำให้คนที่เปิดโปรแกรมเยอะๆ เปิดโปรแกรมหลายหน้าต่างเนี่ย มันลื่นไหล smooth นะครับ ไม่ติดขัด ไม่มีสะดุดนั่นเอง ซึ่งก็ 12 core 16 thread ผมว่าก็เพียงพอเนาะในการใช้งานพื้นฐานทั่วไป หรือว่าบางจังหวะจะเอาไปทำงานพวกสาย Creator ผมว่าก็เหมาะ อย่างเช่นพวกโปรแกรม Adobe นะครับ Photoshop Lightroom Premiere Pro Illustrator ผมว่าทำได้ แต่มันก็อาจจะไม่ได้เหมาะกับการ Full Load มากนัก เพราะว่ามันเน้นความบางเบามากกว่า การ์ดจอ on chip นะครับ Intel Iris Xe Graphics ก็เป็น Integrate GPU ใน CPU นั่นเอง ความแรงความลื่นก็เพียงพอต่อการใช้งานทั่วๆไป 2 มิติหรือว่า 3 มิติบ้าง อย่างเช่นพวกเกมออนไลน์ หรือว่าทำงาน 3 มิติที่มันไม่ได้ซับซ้อนมากนัก ได้แรมนะครับ ติดเครื่องมาเลยขนาด 16 GB LP DDR5 bus 5,200 MHz นะครับ ส่วนหน้าจอผมพิมพ์ผิดเองขออภัยด้วย 13.3 นิ้วนะครับ Quad HD Plus 2560 คูณ 1600 พิกเซล Ratio 16:10 Refresh Rate 90 Hz ก็เรียกว่าทั้งความละเอียดสูงลื่นไหล แล้วก็สีดีสีตรง เพราะว่าค่าขอบเขตสีเขาเคลมว่าเป็น sRGB 100% Storage นะครับเป็น SSD M.2 NVMe PCIe Gen 4 อย่างที่ควรจะเป็นความจุ 512 GB ก็ถือว่าเพียงพอแหละในการใช้งาน และผมก็เชื่อว่าหลายคนถ้าไม่พอก็ต่อ external หรือว่าบางคนก็อาจจะทำงานผ่านคลาวด์เป็นหลักก็ได้นะครับ Windows 11 Home แน่นอนปกตินี้ และได้ในส่วนตัว Microsoft Office มาด้วย อย่างตัว Home and Student 2021 นะครับ Word Excel PowerPoint ตอบโจทย์เลย ประกัน 3 ปี on site 1 ปีแรกมีประกันอุบัติเหตุนะครับ ก็เรียกว่าเหมาะแหละสำหรับคนที่เป็นพนักงานออฟฟิศนะครับ อาจจะเป็นหนุ่มๆ หรือสาวๆ ที่คาดหวังว่าอยากได้โน้ตบุ๊กที่มันเก่งรอบด้าน ก็คือหมายว่าทำงานเก่งรอบด้าน ไม่ได้เน้นเล่นเกม หรือว่าพวกงานสมิตินะครับ เน้นเรื่องของการพกพาเป็นหลักมากกว่า เพราะว่ามันเบาแค่ 968 กรัม เบามาก เบาแบบไม่รู้เลยว่าวันนี้เราหยิบโน้ตบุ๊กใส่กระเป๋าหรือยังนะครับ แล้วก็มีความบางแค่ 14.8 มิลลิเมตรและสีสันเนี่ยก็เป็น Moon White สำคัญเลย มันไม่ได้มีแค่ชื่อที่แบบ โอ้ มันเป็นแบบคาร์บอน ตัวมันเองเนี่ยเป็นคาร์บอนจริงๆ เพราะว่ามันเป็นฝานะครับอลูมิเนียม อ่ะ ขออภัย ฝาหลังเนี่ยเป็นคาร์บอนไฟเบอร์จริงๆ ส่วนตัวเครื่องหลัก palm rest ฝาล่างเนี่ยก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับแมกนีเซียมอลลอยประมาณนี้ ผมไปดูภาพกว้างๆก่อนแล้วกัน อันนี้เป็นแบบวิดีโอของเขานะครับ ให้เห็นว่า dimension ตัวเครื่องโดยรวมเป็นยังไง เป็นแบบสีขาวด้านๆนะครับ ตลอดทั้งตัวเครื่องเลย สัมผัสคือพรีเมียม แล้วก็มีคีย์บอร์ดที่เป็นออกสีขาวเหมือนกันทำให้โดยรวมเนี่ยดูลงตัวนะครับ แล้วก็ในส่วนอื่นๆ ดีไซน์ก็เรียกว่ามีภาษาการออกแบบอย่าง Lenovo แท้จริง แล้วก็เป็นตระกูล Yoga ที่พรีเมียม แล้วก็ high-end มากกว่าในฝั่งของ IdeaPad มีขอบหน้าจอที่บางเฉียบเลย แล้วก็ขอบหน้าจอก็จะเป็นสีดำนะครับดูดีนะ ผมว่าเป็นโน้ตบุ๊กอีกหนึ่งรุ่นเลยที่ Lenovo เนี่ย ออกแบบมาเขาเรียกว่าอะไรนะ timeless design นะครับ ก็คือมันดูยังไงก็ไม่เก่า เพราะว่าพูดกันตามตรงมันก็มีอายุประมาณ 2 ปีเนาะนะครับสลับหน้าตาแบบนี้ ฉะนั้นแล้วโดยรวมคือน่าใช่แหละ แต่มันก็มีบางอย่างที่แอบเอ๊ะอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังอีกทีนะครับ พาไปดูตัวดีไซน์ โดยรวมกันแบบขออนุญาตชัดๆก่อนอีกทีหนึ่ง แล้วค่อยไล่เรียงกันส่วนอื่นนะครับ หน้าจอสามารถกางได้ 180 องศา ก็ถือว่าเหมาะแหละสำหรับการใช้งานสำหรับบางทีเรา present ฝั่งตรงข้ามนะครับ ส่วนตัวเครื่องเองจะบอกว่าในไทยเนี่ยมีแค่สีเดียวก็คือ Moon White นะครับ อันนี้จะเป็นสีเทาตัว Onyx Grey มั้งนะครับ ไม่มีในไทยนะ ด้านข้างตัวเครื่องคือเรียบง่ายเลย เน้นความมินิมอล มี e-shutter นะครับ สามารถปิดเปิดได้เว็บแคม แล้วก็ ในส่วนของตัวปุ่ม power อยู่ด้านข้าง แล้วก็มีพอร์ตนะครับ Thunderbolt 4 แล้วก็ USB Type C เนี่ยอยู่ด้านข้างเหมือนกันแบบนี้แค่นี้เลย ฉะนั้นแล้ว ผมต้องแนะนำว่าถ้าใครจะซื้อเครื่องนี้ ให้ซื้อ USB C Hub มาเพิ่มด้วยก็จะดีนะครับ คีย์บอร์ดนะฮะก็เป็นตามสไตล์ของ Layout Lenovo เขาแบบอากูท้ายอ่ะนะ ก็พิมพ์กดได้ดีมีไฟ backlit สีขาว ปุ่มขนาดใหญ่ ถ้าใครชื่นชอบ Layout Lenovo อยู่แล้ว ตัวนี้ก็น่าจะถูกใจ Touchpad ขนาดใหญ่ประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีโลโก้เพจโลหะ Lenovo อยู่ 1 จุดที่ palm rest ส่วนฝาหลังก็จะมีโลโก้ Yoga อยู่ที่มุมซ้ายบน แล้วก็ขวาล่างจะเป็นโลโก้ Lenovo นะครับ ด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นลำโพง2วัตต์2ตัว Harman Kardon รองรับพวกเสียงระบบ Dolby Atmos นะครับ แล้วก็ตัวหน้าจอก็รองรับตัว Dolby Vision ด้วย แล้วก็ตามสไตล์ของ Lenovo เขานะครับ พวกที่แพ็กกระเป็ดก็คือเขาจะบอกว่าไอ้เครื่องเนี่ย ใช้วัสดุอะไร ใช้คาร์บอนไฟเบอร์บวกกับแมกนีเซียมนะครับ บอกเลย ดีไหม เจ๋งเนาะ บอกกันตรงไปตรงมานะครับ ในส่วนของตัวหน้าจอก็บอกเลยว่ามันก็เป็นหน้าจอที่ เล็กกระชับแต่ว่าคมมากๆ ด้านบนก็จะเป็นเรื่องของโมดูลกล้อง กล้องเว็บแคมก็จะเป็น 720p ก็อาจจะดูแล้ว ยุคก่อนหน่อย แต่ก็ถือว่าถ้าใครไม่เน้นก็อาจจะไม่ต้องติดใจอะไรมากมายนะครับ มีไมโครโฟนแบบคู่นะครับ ติดตั้งเอาไว้อยู่ แน่นอนก็มี AI ตัดเสียงรบกวนเว็บแคมก็ด้วย ลดน้อยนะครับ และก็มีเรื่องของตัว IR Camera สแกนใบหน้า เวลาเราล็อกอิน ระบบ Biometric ไม่ต้องกรอกรหัสแล้ว ก็ได้ความสะดวกรวดเร็ว แล้วก็ปลอดภัยอย่างที่ควรจะเป็นตามสไตล์ของโน้ตบุ๊กที่ได้ Intel EVO Platform นะครับ เนาะดีไซน์สวยเนาะ มันมีความ timeless มาก ๆ เลยทีเดียวนะ โอเคโอ้สวยเนาะ จริงๆ ผมเห็นผมเคย จับตัวจริงมาแล้วนะครับ บอกเลยว่าถ้าใครไม่ติดเรื่องพอร์ตนะ แล้วก็ 720p นะเว็บแคม โคตรน่าใช้นะครับ แล้วก็ราคาผมว่าราคาก็ดีนะ ส่วนพอร์ตเชื่อมต่อถ้าให้อธิบายขยายความก็ต้องบอกว่ามีพอร์ต Thunderbolt 4 1 พอร์ตตรงด้านซ้ายตัวเครื่อง ส่วนด้านขวาจะเป็น USB Type C Type 2 แต่ทั้งสองอย่างก็เป็นแบบ full function นะครับ จะชาร์จพอร์ตไหนจะโอนไฟล์พอร์ตไหนก็แล้วแต่สะดวกเลย แต่ว่าถ้าเป็น Thunderbolt 4 ก็จะโอนไฟล์ได้เร็วกว่านะครับ สเปคอื่นๆแบบละเอียดละเอียดนะละเอียดละเอียดเลยนะ ก็CPU บอกไปแล้วนะครับ RAM on board มา LP DDR5 5,200 Hz RAM 16 GB ติดมาเลย อัพไม่ได้ อย่างที่ดูกัน SSD 512 แล้วก็มีแค่1สล็อตเป็น Gen 4 ฉะนั้นแล้วถ้าใครจะอัปเกรดก็ แนะนำว่าก็ต้องถอดของเดิมออกก่อนนะครับ ลำโพง 2 วัตต์ 2 ตัวเนี่ย 720p มีเรื่องของตัว TOF หรือว่า Time of Flight ด้วย จะเป็นเซ็นเซอร์คอยตรวจจับเราเวลาที่เรา อยู่หน้าจอหรือไม่อยู่ ถ้าไม่อยู่มันก็จะล็อกเครื่องให้อัตโนมัตินะครับ แบตเตอรี่ 50 วัตต์อาวก็บอกเลยว่าใช้งานได้ทั้งวันแน่นอน 7-8 ชั่วโมงขึ้นไปเอาอยู่นะครับอะแดปเตอร์เป็นแบบ USB-C 65 วัตต์ หน้าจอความสว่างสูงสุด 400 nits เป็นแบบจอด้าน ผมว่าบางคนเนี่ยชอบนะมากกว่าจอกระจกจริงไหม แล้วก็บางคนก็ชอบจอ IPS มากกว่าจอ OLED ด้วย เพราะว่า สีมันไม่ได้ฉูดฉาดจนเกินไปนักนะครับ นี่ไง ฝาบนนะครับ เหมือนเครื่องซักผ้าเนาะฝาบนก็จะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ ส่วนชิ้นส่วนด้านล่างจะเป็นแมกนีเซียมอลูมิเนียมนะครับ น้ำหนักความบางบอกไปแล้ว Windows 11 การเชื่อมต่อ Wi-Fi 6E Bluetooth 5.1 ประกัน 3 ปีนะครับ ประกัน 3 ปี ผมขอเช็คก่อน ประกัน 3 ปี on-site อันนี้แน่นอน อ๋อ ผมขออภัย ขอโทษด้วย ขออนุญาต เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนในเว็บของผม ผมพิมพ์ตกไป ประกันนะ3 ปี on-site แล้วก็ 3 ปีประกันอุบัติเหตุด้วยเว้ย โคตรเทพ คือถ้าใครแบบ concern ว่า เอ้ย ขอแบบ คือขอโน้ตบุ๊กของดีเนี่ยชัวร์อยู่แล้ว แต่ขอบริการหลังการขายที่แบบมั่นใจด้วย 3 ปีเนี่ย เอาไปซื้อใช้งานคืนทุนแน่นอนนะครับ ผมว่า ตัวเนี้ยคือเป็นตัวจบที่ดีได้เลย ขออภัยผมพิมพ์ผิดนะครับ ขอโทษด้วยจริงๆเพราะว่าบางทีมันก็มีข้อมูลที่ คือรุ่นปีก่อนมันเป็นแบบ 3 ปี on-site 1 ปีแรกเป็นประกันเหตุ แต่ในปีเนี้ยเขาอัปเกรดตัวประกัน อุบัติเหตุนะครับ accidental damage protection เป็น 3 ปีด้วย จำง่ายเลยนี้3บวก3นะ โอแล้วกัน อาจจะเป็นวิดีโอของปีที่แล้วนะ แต่ผมคิดว่ามัน reference กันได้แหละ เพราะว่าหน้าตามันเหมือนเดิมเลย เปลี่ยนแค่ตัวสเปคข้างในเป็น CPU Gen 13 แล้วก็ประกันก็ดีขึ้นอีกขั้นหนึ่งนะครับ ก็เรียกว่าเป็นโน้ตบุ๊ก Intel EVO ที่ขายในไทย น้ำหนักต่ำกว่า 1 กิโลกรัมที่น่าซื้อที่สุดอีกหนึ่งรุ่นเลย แล้วก็ความต่างของเขานี่ก็คือสีขาว มันโดดเด่นนะครับ สวยงาม อย่างที่โน้ตบุ๊กทั่วไปหรือว่ายี่ห้ออื่นเนี่ยอาจจะแบบหาสีขาวแบบนี้ได้ยาก อ้อมีเรื่องของ Military Grade ด้วยนะครับตกกระแทกฝุ่นละอองความร้อนความชื้นก็ถือว่า เป็นโน้ตบุ๊กที่ทนมือทนไม้ประมาณหนึ่งในการใช้งาน นอกสถานที่ คือมันไม่ได้แบบเป็นโน้ตบุ๊กบางเบาแล้วมันจะพังง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยจะหักง่ายๆหรอไม่ใช่ มันก็ทนมือประมาณหนึ่งแต่ก็แน่นอนว่า ให้ระมัดระวังแล้วก็อย่าให้เป็นรอยจะดีที่สุด ส่วนข้อควรรู้สำหรับผมนะ อาจจะมีแค่ เรียกว่า2อย่างหลักๆหนึ่งก็คือเรื่องของการที่ตัวมันเองเนี่ยมันเป็นโน้ตบุ๊กที่เน้นความบางเบานะครับฉะนั้นแล้วก็ มันก็จะแบบ พอร์ตน้อย เหมาะสำหรับคนที่อาจจะต้องเน้นเรื่องของการใช้งาน wireless เมาส์ wireless ต่อปรินเตอร์ wireless อะไรอย่างเงี้ยเป็นหลักมากกว่า แต่ว่าจะใครต่อพวกอื่นๆก็ไปหาตัวแปลงมาเพิ่มเอง แล้วก็เว็บแคมเป็น 720p ถ้าใครคิดว่าเว็บแคม 720p มันไม่เป็นอะไรมาก ผมว่าก็มองข้ามได้ เพราะว่าโดยส่วนอื่น สเปคนี้ ฟีเจอร์นี้ ความบางเบานี้กับราคา 39,910 บาท ประกัน 3+3 ซื้อได้ไม่ต้องคิดเยอะนะครับ โอเคสำหรับ รายการ Notebook ทุกวันก็ขอจบไว้ประมาณนี้แล้วกัน ไว้เจอกันใหม่ในทุกวันช่วงเวลา 3 ทุ่มสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ